เอาละครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารับของฟรีกันนะครับผมคุณผู้ชมนี่เลยคุณผู้ชมก่อนอื่นนะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่เพิ่งมาดูช่องผมครั้งแรกนะครับผมช่องของผมมีการแจก Robux ฟรีด้วยคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้เม้นแรกนะครับผมรับไปเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับพฤหัสนะครับผมเวลา1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้เนี่ยอย่างวันนี้นะครับผมลงคลิปอันนี้ไปปุ๊บ1ทุ่มผมจะ live stream นะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอดูกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับตอน1ทุ่มแล้วก็ของฟรีที่ผมจะมารับนะครับผมนี่เลย Disco Ball Head นะครับผมนี่เลยนี่เลยสวยไหมมันอาจจะดูโง่ดีนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมมันดูแปลกแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับผมแล้ว map ที่ผมจะพาทุกคนเข้าไปรับนะครับผมนั่นคือ map นี้เลย นี่นะครับผมลิงก์ map อยู่ที่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาใน map นะครับผมเรากด play เลยนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ ในส่วนนี้เราก็น่าจะต้องกดเอ้ยกดเคมได้ด้วยรับอะไรวะกด play ไปครับผมแล้วก็นี่เลยคุณผู้ชม Disco Ball ไหนวะนี่ไงนี่เดินเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็กดตัว R ครับเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่เลยเรารับมาแล้วนะครับผมเรากด close ไปครับผมคุณผู้ชม แล้วทำไมตัวกูกลายเป็นตัว noob อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะออกไปดูกันนะครับผมว่าตอนนี้ของเข้าหรือยังนะครับมาคุณผู้ชมนี่เลยของนะครับผมตอนนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Disco Ball นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมนี่เลยนี่เลยที่ผมบอกไปว่ามันจะเข้าอ่ะเห็นไหมรับโคตรง่ายเลยนี่เดี๋ยวช่วงนี้ winrocker ไม่ค่อยได้ลงของฟรีนะคุณผู้ชมนะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับผมชอบกันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนวันนี้ live stream 1ทุ่มนะจ๊ะอย่าลืมมาดูกันด้วยวันนี้ไปก่อนครับรักทุกคนมากๆครับบ๊ายบายครับปิดตัวเหมือนแบดฟอร์มเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ